โอเคนะครับพี่ อันนี้ผมถอดแจ็คออกหมดนะครับ จะได้ให้พี่เห็นง่ายๆ พี่ก็ถอดบอร์ดออกมาเลยฮะ ถอดบอร์ดออกมาแล้วก็พี่ก็คว่ำบอร์ดดูนะครับ เห็นไหมฮะ พี่จะสังเกตเนี่ยจุด เนี่ยจุดตรงนี้นะฮะสี่อันเนี่ย เนี่ยทั้งสี่อันเนี่ยนะครับ อันในแล้วก็อันนอกเนี่ย ว่ามันมี รอยฉีกไหมนะครับ ตะกั่วที่บัดกรีไว้เนี่ย ถ้ามีพี่ก็ใช้หัวแรงเชื่อมเอา พยายามอย่าให้มันไปแตะกันเองฮะแล้วก็ตรงนี้ด้วยเห็นไหมพี่ ของผมเนี่ยเป็นทั้งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เลย ตรงนี้เนี่ยด้านข้างเนี่ยแผ่นปริ้นลอกด้วยของผมอะนะฮะ แต่มันก็ยังมี เอ่อเป็นเป็นลายแผ่นปริ้นอยู่แล้วก็ยังเชื่อมได้อยู่ พี่ดูให้ดีทั้งข้างนี้ข้างนี้ ทั้งสี่อันนี้แล้วก็สี่อันบนเนี่ยนะฮะ เนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่แค่สองตัวนี้เลยแหละ ที่สัญญาณมันจะไม่เข้า ไฟมันก็จะกระพริบอยู่งั้นนะพี่ ปกติมันต้องกระพริบกระพริบเสร็จแล้วมันก็ถึงจะดับ แล้วมันจะกระพริบกระพริบแล้วก็ดับถึงจะใช้งานได้นะฮะ ลองดูนะครับพี่ อย่างอื่นไม่น่ามีปัญหา พอพี่ ซ่อมเสร็จก็ลองถ้าใช้ได้แล้วเนี่ย พี่หาอะไรบังมันหน่อย โดยใช้ท่อแอร์ก็ได้ฮะ ดำๆนิ่มๆคุมมันไว้ นะครับ โอเคครับ ลองดูครับ มีอะไรก็โทรมาเบอร์ผม